รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะน้องๆ น้องๆรู้จักน้องปอลลี่เอกภูมิสารสนเทศไหมคะ
รู้จักสิคะ ปอลลี่เขาเรียนเอกภูมิสารสนเทศเขาออกจะสวยแล้วก็ดัง
รู้จักสิคะ ปอลลี่พี่อยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เขาอยู่ตั้งสวยขาวใส
รู้จักสิคะ พอดีอยู่ห้องเดียวกันค่ะ คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้าง พอดีเขาสวยเหมือนนางฟ้าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องรู้จักน้องปอลลี่ไหมคะ ที่อยู่เอกภูมิ
รู้จักสิคะ พี่ๆไม่รู้จักเหรอคะเขาออกจะดังสวยอยู่เอกภูมิปี 1ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาป้อนก็จะมาบอกความลับนางฟ้าของเรากันนะคะว่าทำยังไงถึงจะหน้าขาวได้แบบนี้ นี่ค่ะเคล็ดลับตัวช่วยของป้อนก็คือครีมมาตัวนี้นะคะค่ะใช้เห็นผลภายใน 3 วัน หน้าขาว
แล้วน้องมดอยากสวยเหมือนน้องปอลลี่ไหมคะ
อยากสิคะ ป้อนทั้งหน้าขาวหน้าสวยหน้าใส ผู้หญิงคนไหนก็อยากหน้าขาวหน้าสวยเหมือนป้อนทั้งนั้นเลยค่ะ
ทุกคนอยากเป็นเหมือนปอลลี่กันไหมคะ ที่ใช้ครีมไม่มีอย.มาตรฐานรองรับ จนทำให้ปอลลี่หน้าพัง แล้วพอจะทราบไหมคะว่าน้องปอลลี่หายไปไหนคะเพราะไม่ค่อยเห็นหน้าน้องเลย
ไม่ทราบค่ะ ไม่เห็นเขาเป็นอาทิตย์เลย
ไม่เห็นเขามามหาลัยหลายวันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับป้อนลี่นะคะ แต่ว่าวันนี้ป้อนลี่ไม่ได้มารีวิวครีม ป้อนลี่อยากจะแจ้งทุกคนทราบว่า ป้อนลี่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอม โดยครีมที่ป้อนลี่ใช้และขายอยู่ในตอนนี้ เป็นครีมที่ไม่ได้รับผ่านมาตรการอย.ป้อนลี่อยากจะขอโทษทุกคนที่เป็นสื่อในการแชร์ข่าวปลอมในครั้งนี้ ถ้าหากทุกคนพบเจอเหตุการณ์แบบป้อนลี่ สามารถติดต่อโดยที่ www ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งประเทศไทย หรือช่องทางดังนี้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคลิปที่พวกเรานำเสนอไป ถ้าทุกคนตกเป็นเหยื่อของครีมอันตราย ทุกคนจะทำยังไงกันบ้างคะ
ถ้าเป็นเอร่านะคะก็จะ หยุดใช้ครีมนั้นทันทีแล้วก็ไปหาหมอค่ะไปตรวจค่ะ
ถ้าเป็นมุดนะคะมุดก็จะทิ้ง ครีมนั้นไปเลยค่ะ เพราะว่าครีมนั้นมันอันตรายแล้วก็มีสารค่ะ